ภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เคารพธงชาติธงขึ้นทั้งหมดตรง
ตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณค่า ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
มีความซื่อสัตย์
มีความซื่อสัตย์
ต่อตนเองและผู้อื่น
ต่อตนเองและผู้อื่น
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องไม่กระทำตน
จะต้องไม่กระทำตน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
แก่ตนเองและผู้อื่น
แก่ตนเองและ
ขอเชิญคณะครูทุกท่านและนักเรียนทุกคนสวดมนต์ไหว้
ครับนี่คือคณะอาจารย์โรงเรียนยโสธรพิทยาคมนะครับ ครับอาจารย์
ได้แล้วเหรอเห็นแม่ได้รูปได้ล่ะ เป็นอัดมาขายให้เด้อ
YouTube นะครับ YouTube
ผมก็บอกลูกอยู่ด้วยครับว่า
อยู่วันนี้ลูกเล็กหน่อยว่าได้ตักบาตรจ้ะ
เนื่องในพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเทวาภินิหาร จงบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็ว และทรงเจริญพระชนมายุ ยั่งยืนยิ่งด้วยร้อยพรรษาปราศจากสัพพโรคาพยาธิภัยพิบัติ ขอให้ทรงดำรงสิริพิพัฒนไพบูลย์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลด้วยจตุรพิธพรทุกประการจงประสิทธิ์ ชยตุภวัง ขอจงทรงพระเจริญด้วยราชฤทธิ์ ชนะศัตรูหมู่ร้าย ทั่วเมธนีดล ชยมังคลังชัยมงคลดังกล่าวนี้จงมีแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกประการเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมโรงเรียนยโสธรพิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่สิบแปด
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใจของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี สยมบรมราชันวันลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย
ผู้รับในวันนี้ขอเรียนเชิญท่านธีรพันธ์สายเชื้อ ได้รับโล่จากท่านผู้การขอกราบเรียนเชิญครับผม
คุณพ่อทั้งหลายที่มีนักเรียนในสถานศึกษาที่นี่จำนวน สามพัน กว่าคน คณะกรรมการได้พิจารณาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีมติเป็นเอกฉันท์ ได้ได้รับเกียรติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อตัวอย่างในปีนี้คือท่านสสปิยวัฒน์พันธ์สายเชื้อซึ่งเป็นผู้ปกครองของนภัสวรรณพันธ์สายเชื้อนะที่เป็นนักเรียนพระราชทานนะ ร่วมกับผู้นะซึ่งเป็นนักเรียนพระราชทานในระดับชั้นม สามทับสองในระดับจังหวัดไปแล้ว
ครับ กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนยโสธรพิทยาคม ท่านคณะครูอาจารย์ โรงเรียนยโสธรพิทยาคมและนักเรียน ที่รักท่านครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมา ได้รับเป็นคัดสรรเป็นพ่อตัวอย่างของโรงเรียนยโสธรพิทยาคมในครั้งนี้ ผมเอง ต้องขอกราบเรียนกับคณะครูอาจารย์ทุกท่าน และก็ น้องๆลูกๆทุกท่านนะครับโรงเรียนพิทยาคมครับ ผมเองก็มีลูกสาว สองคน ที่ได้ เริ่มเรียนที่นะครับก็ขอให้คณะครูอาจารย์และน้องๆทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพ ในช่วง ฤดูหนาวในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
โรงเรียนเราไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งขอขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ